สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอนครับ วันนี้ ไม่มีต้นไม้วางตรงหน้าครับ หลายท่านคงแปลกใจเอ๊ะวันนี้จะมาทำอะไรให้ดู นี่เลยครับ ไม่ใช่ไหปลาร้านะครับ นี่คือ โหลเพาะ ไข่เพาะเหง้า ของที่บ้านเรา ใช่ครับได้ยินไม่ผิดครับ โหลเพาะไข่เพาะเหง้า โดย เรา ไม่ใช้ พีทมอส เราไม่ใช้สเปกนัมมอส เราไม่ใช้ กาบมะพร้าวสับละเอียด เราไม่ใช้ เราใช้นี่เลยครับ ทรายก่อสร้าง ล้วนๆ ใช่ครับ ทรายก่อสร้างล้วนๆครับ ทราย มีคุณลักษณะเด่นของเขาอยู่แล้วคือ รักษาความชื้น ได้ดี แต่ก่อนนำมาใช้ เราต้องล้างให้สะอาดนะครับ ล้างหลายๆน้ำให้สะอาด เพราะว่าทรายจะมีส่วน ผสมของ สิ่งปฏิกูลมาด้วยเนาะ เราต้องล้างให้สะอาดก่อนหลายๆน้ำเลยครับและเราก็เอามา อบไข่ อบเหง้าไม่ว่าจะเป็นบอน โคโลคาเซียอะโลคาเซีย หรือแม้แต่บอนสีก็ตามใช้ได้หมดครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดให้ดูเนาะผม อบ Yellow Splash ไว้หรือบอนนาญี่ปุ่นนั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับเดี๋ยววันนี้จะ เขาโตแล้วเขาแตกใบสองแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาลง ปลูกในดินบัวแล้ว วันนี้เนาะโอเคครับป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาตากล้องมาดูได้เลยมาดูข้างในได้เลยครับ เปิดให้ดู นี่ครับ เห็นไหม ทรายล้วนๆเลยครับไม่มีอะไรเลย และเราก็ วางไม่ว่าจะหัวหรือเหง้า เอาไว้ด้านบนเนาะกดให้จมนิดๆครับ ดูใบครับเจริญเติบโตได้ดี เดี๋ยวให้ดูก้นกระถาง เห็นรากไหมครับ รากเดินดีมาก ต้นด้านในครับ เดี๋ยววันนี้ เรา จะมา ย้ายเขาลงไปปลูกใน ดิน โคลนกันดินโคลนหรือดินเลนนั่นแหละครับที่เขาไว้ปลูกบัวเนาะ ไปครับเดี๋ยวเตรียมวัตถุดิบสักครู่ ไป เรียบร้อยครับผมเตรียม วัสดุปลูก พร้อมจะย้ายเขาลง ดินแล้ว มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมชำมาทั้งหมด3ต้นเนาะแต่ เขาเพิ่งลงรากได้2ต้นก็เดี๋ยวเรามาย้ายกันครับมาตากล้องมาดู ใกล้ๆได้เลย นี่ครับ ดูรากเขาแล้วนี่ก็จะแตกอีกอันหนึ่งเนาะ เห็นไหมครับ เจริญเติบโตได้ดี รับประกันเลยครับ เดี๋ยวผมเอาทรายออกหน่อย นี่เห็นรากเขาไหม สุดยอด อนาคตผมว่าจะลอง ปลูกในทรายดูครับเดี๋ยว EP ต่อไปอาจจะมีให้ดู มาครับ ที่ผมก็เอาดินเลนนี่เนาะดินโคลนดินปลูกบัวเนี่ยครับ มา ปลูกเขา นี่ จะเติมดินนิดหน่อยกบรากเขาไว้ Yellow Splash หรือบอนนาญี่ปุ่นเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีใน ดินโคลนดินเลนดินบัวแบบนี้ครับ ผมก็จะใช้เนาะ ในนี้ในดินนี่ไม่ใช่ใช้แต่ดินนะครับ ผมใช้ดินบัว แช่น้ำให้นิ่มเนาะ แล้วก็ ผสม กับ ปุ๋ยมูลวัวหมัก แล้วก็ใส่ น้ำยากันเชื้อราผสมไปด้วย เรียบร้อยครับ1ต้น หวังว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดี เหลืออีกอันนึงแต่ผมย้ายเขาก่อนเนาะ รากเต็มกระถางเลย นี่ครับ เห็นไหม เจริญเติบโตได้ดีมาก เหมาะมากกับการเพาะ ไข่เพาะเหง้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจัดรากเขานิดนึงเนาะ ค่อยๆนะครับเรา ปลูกต้นไม้ยิ่งเป็นตัวที่ เราเพาะเขาออกมาจากไข่ ก็ดีหรือ เพาะออกมาจาก ข้อชิ้นตาก็ดีต้นเขายังอ่อนอยู่เนาะรากเขายังอ่อนอยู่ครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดี ไฟล์ภาพที่ถ่ายเมื่อสักครู่นี้หาย ไปพร้อมกับการแบตหมด วิธีการปลูกครับเลยหายไปเลยเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ ผมก็ออกจากกล่องนี้มาก็มาปลูกใส่ในกระถางอย่างเงี้ยครับ ใช้ดินโคลนดินเลนนี่แหละ ผสม ดินอ่ะดินโคลนอ่ะผสมกับ ปุ๋ยมูลวัวหมักแล้วก็ใส่น้ำยากันเชื้อราคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะแล้วก็เอามาปลูกเขา ทั้งสองต้นเลยครับได้ทั้งสองต้นเป็น โคโลคาเซีย Yellow Splash หรือบอนนาญี่ปุ่นทั้งคู่ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นแล้วเนาะเพราะว่าเขายังเล็กอยู่ ครับผม แนะนำ เดี๋ยวขออนุญาตครับ แนะนำเลยครับ ใช้ได้ดีจริงๆสำหรับการเพาะไข่ เพาะ เหง้า ชิ้นตาหรือแม้แต่ ข้อของโคโลคาเซียก็ตาม ทรายก่อสร้างมีประโยชน์กว่าที่คิดครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้ดูคลิปไหนเดี๋ยวท้ายคลิป หลังจากอินเสิร์ตแล้วเราจะมีขึ้นไว้ให้นะครับลองกดเข้าไปติดตามกันได้ใครยังไม่ได้กดติดตามเดี๋ยวท้ายคลิปเช่นกันครับจะมีขึ้นเป็นรูปผมเนาะ กดตรงนั้นแล้วก็สามารถกดติดตามได้เลยเนาะ ครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ